MatichonPodcast
MatichonPodcast คนตกสีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตุลาการที่ถูกยึดไปโยงกับประชาชน หรือเปล่าก็ไม่รู้ โดยกล้าสมุทวณิช หลังจากที่วุฒิสภามีมติไม่เห็นชอบ อาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดี นักวิชาการรัฐศาสตร์ และคุณชาตรี อัจจนานันท์ อดีตอธิบดีกรมการกงสุล และอดีตเอกอัครราชทูตประจำกรุงเฮก ไม่ให้ทั้งสองท่านดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แม้ว่าจะผ่านการสรรหาจากกรรมการสรรหาโดยบุคคลระดับประมุขขององค์กรศาลและรัฐสภา โดยไม่มีการให้เหตุผลใดๆ แล้วก็มีคลิปคลิปหนึ่งที่ท่านอาจารย์สิริพันธ์เคยกล่าวไว้กับรายการไลฟ์ของมติชนสุดสัปดาห์ ว่าเหตุที่ไม่ควรกลัวสวสีน้ำเงินเกินกว่าเหตุ ไม่แน่ใจเจตนารมณ์ของผู้ที่ไปขุดมาโพสต์ ซึ่งหวังว่าคงไม่ใช่การขุดขึ้นมาเพื่อความสะใจ ประมาณว่าเห็นไหมล่ะคุณ อะไรแบบนั้น แต่ก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าตัวอาจารย์เองอาจจะประเมินสวสีน้ำเงินต่ำ หรือมองการเมืองในเชิงมีความหวังเกินไป แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะอาจารย์สิริพันธ์เท่านั้นที่เคยประเมินสวสีน้ำเงินในแง่ดี แม้แต่ตัวผมเองก็เคยแสดงความเห็นไว้คล้ายกันกับรายการหนึ่งของมติชน โดยในตอนนั้นมองว่าวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันนั้นมีอำนาจเพียงการกลั่นกรองกฎหมาย ซึ่งผู้ที่มีอำนาจในการผ่านกฎหมายจริงๆโดยแท้ก็ยังได้แก่สภาผู้แทนราษฎรอยู่ดี การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ใช้เสียงมากมายอะไร ประกอบกับเห็นว่าก็มีสวสายประชาธิปไตยได้ผ่านการเลือกเข้าไปจำนวนไม่น้อย คงน่าจะพอไปหาพวกเพิ่มได้ ส่วนเรื่องการให้ความเห็นชอบ ผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ ก็เห็นว่าวุฒิสภานั้นมีอำนาจแค่เห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบเท่านั้น ไม่ใช่อำนาจในการเลือกตัวบุคคล ดังนั้นแม้หน้าตาของสวจะออกมาเป็นที่ไม่น่าพอใจ มีข้อครหาว่าสวส่วนหนึ่งมาจากการจัดตั้งและวางแผน ด้วยอำนาจความได้เปรียบของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง แต่ก็ยังมองในแง่ดีอยู่ว่ามันก็อาจจะมีบ้างบางส่วน แต่สวที่มาตามวิถีทางอันชอบก็น่าจะยังมีอีกจำนวนหนึ่ง อีกทั้งแม้ว่าจะมีสวที่ใส่เสื้อสีเดียวกัน แต่การลงคะแนนก็เป็นเอกสิทธิ์ ไม่น่าจะมีใครยึดครองสภาสูงได้อย่างเด็ดขาดขนาดนั้น แฟนคอลัมน์ที่จำได้ก็อาจจะนึกออกว่าในช่วงแรกผมเขียนบทความในเชิงเป็นบวกหรือแก้ต่างให้สวที่น่ากังขาชุดนี้ด้วยซ้ำ คือในตอนนั้นมองว่าแค่มันไม่ได้มาจากการชี้นิ้วตั้งตัวคนของพวกคณะรัฐประหารก็คงไม่น่าจะแย่มาก คำตอบของการมองโลกในแง่ดีนั้น ก็ปรากฏไปแล้วชัดเจน ใช่แล้ว แม้จะจริงที่ว่าสวอาจจะไม่มีอำนาจถึงขนาดปัดกฎหมายตกไปได้ทั้งฉบับ แต่ก็ยังมากพอที่จะถ่วงกลไกกระบวนการนิติบัญญัติให้เสียเวลาไปเกือบปีในการผ่านกฎหมายที่อาจจะกระทบกระเทือนต่อขุมอำนาจทางการเมืองบางกลุ่ม การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ปรากฏว่าพวกเขาเหนียวแน่นราวกับมาจากพรรคการเมืองเดียวกันจริงๆ ถึงขนาดที่แม้จะมีสวสายประชาธิปไตยแล้วก็ยังเจาะไม่ลง เรื่องอำนาจเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบบุคคลในตำแหน่งสำคัญนั้น แม้จะไม่ใช่การเลือกตัว แต่การไม่เลือกก็ส่งผลเป็นการเลือกมุมกลับว่าบุคคลที่แม้ว่าคณะกรรมการสรรหาจะเลือกมาอย่างดีแล้ว แต่จะผ่านความเห็นชอบได้ก็ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากอำนาจบางอย่างที่เชื่อกันว่าอยู่เบื้องหลังสวกลุ่มใหญ่นี้ โดยตำแหน่งหลายตำแหน่งที่สวชุดนี้มีอำนาจในการออกใบอนุญาตให้เข้าดำรงตำแหน่งนั้น นอกจากผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระแล้ว ยังรวมถึงผู้จะดำรงตำแหน่งตุลาการด้วย โดยนอกจากกรณีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ตุลาการศาลปกครองสูงสุด และประธานศาลปกครองสูงสุด ก็อยู่ในขอบเขตที่ต้องขอรับใบอนุญาตจากวุฒิสภาคณะนี้ด้วย ทั้งนี้การได้มาซึ่งผู้มาดำรงตำแหน่งตุลาการระดับสูงนั้น เป็นเรื่องที่ยากต่อการจัดสมดุลเกี่ยวกับที่มาและความรับผิดชอบ ที่หมายถึงการตรวจสอบจากอำนาจอื่น หรือประชาชนมากที่สุดแล้วในบรรดาอำนาจอธิปไตยทั้งสามรูปแบบ เพราะตัวบุคคลผู้จะมาใช้อำนาจตุลาการนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความรู้ความสามารถเฉพาะทาง ไม่ว่าจะเป็นทางกฎหมายและศาสตร์อื่นในระดับสูงที่สุด ดังนั้นตุลาการหรือผู้พิพากษาจะอยู่กึ่งกลางระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูงกับผู้ใช้ส่วนแห่งอำนาจอธิปไตยอันเป็นของประชาชนแทนส่วนรวม ดังนั้นในทางปฏิบัติอันสมเหตุสมผล ผู้พิพากษาหรือตุลาการก็ไม่ควรจะมาจากเลือกตั้งโดยตรงจากใครก็ได้ เรื่องนี้ที่แตกต่างจากกรณีของสมาชิกฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายบริหาร ระบบกฎหมายในประเทศอื่น ผู้ที่จะมาเป็นผู้พิพากษาหรือตุลาการนั้น ส่วนใหญ่ต้องผ่านระบบการคัดเลือก ภายใต้เงื่อนไขพิเศษตามแต่ระบบกฎหมาย จุดร่วมของแทบทุกระบบของแต่ละประเทศคือ ต้องมีคุณสมบัติสำเร็จการศึกษากฎหมายหรือศาสตร์อื่นๆ ในระดับปริญญาตรีเป็นอย่างต่ำ รวมถึงผ่านระบบการอบรมเฉพาะสำหรับวิชาชีพกฎหมาย เช่น การเป็นเนติบัณฑิต หรือได้รับประกาศนียบัตรทางกฎหมายที่มาจากการอบรมเป็นพิเศษ จากนั้นก็ต้องผ่านการสอบคัดเลือกให้เข้าไปเป็นผู้พิพากษาหรือตุลาการ ซึ่งเป็นกระบวนการภายในของศาลนั้นๆ สำหรับตุลาการในระดับสูงสุดนั้น ก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ในทางกฎหมาย กระบวนการยุติธรรม หรือในด้านอื่นๆที่เป็นคุณสมบัติระดับสูงมาแล้ว จากนั้นก็อาจจะมีกระบวนการที่ให้ฝ่ายการเมือง ที่มีที่มาจากประชาชนในทางใดทางหนึ่ง ได้เลือก หรือเห็นชอบให้บุคคลผู้มีคุณสมบัติถึงพร้อมนั้น ได้เข้าสู่ตำแหน่งตุลาการ หรือผู้พิพากษาศาลสูงสุดของประเทศ เช่นกรณีของเยอรมนี สภาผู้แทนราษฎรแห่งสหพันธรัฐ และสภาผู้แทนมลรัฐ จะเลือกหรือสรรหาตุลาการมาสภาละ แปด คน รวมเป็น สิบหก คน ส่วนสหรัฐอเมริกานั้น รัฐธรรมนูญกำหนดหลักการไว้เพียงว่า ประธานาธิบดีโดยคำแนะนำและความยินยอมของวุฒิสภา มีอำนาจแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลฎีกาแห่งสหรัฐ แม้จริงๆตามตัวบทนั้นเหมือนจะให้ประธานาธิบดีแต่งตั้งผู้พิพากษาจากใครก็ได้โดยแท้ แต่ในทางปฏิบัติประกอบกับประเพณีการปกครองแล้ว ประธานาธิบดีจะแต่งตั้งจากผู้พิพากษาระดับสูง หรือนักกฎหมายที่มีคุณวุฒิเป็นที่ยอมรับ สำหรับประเทศไทย กรณีที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ตามข่าวข้างต้นนี้ เป็นเพราะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันกำหนดให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีที่มาจากผู้พิพากษาศาลฎีกา ระดับหัวหน้าคณะที่ได้รับคัดเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาสามคน ตุลาการศาลปกครองสูงสุดที่ดำรงตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี ที่ได้รับเลือกจากที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด สองคน และอีก หก คนมาจากผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติศาสตร์ ผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์ หรือรัฐประศาสนศาสตร์ และผู้มีประสบการณ์รับราชการระดับอธิบดี หรือเทียบเท่าประเภทละ สองคน การได้ตัวบุคคลที่จะมาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญของผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆนั้น จะมาจากการสรรหาของคณะกรรมการสรรหาที่มีที่มาจากประธานศาลฎีกา ประธานศาลปกครองสูงสุด ประธานสภาผู้แทนราษฎร และผู้นำฝ่ายค้าน และบุคคลที่เป็นตัวแทนจากองค์กรอิสระต่างๆ จากนั้นเมื่อได้ชื่อบุคคลที่สมควรเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ก็ต้องนำรายชื่อดังกล่าวมาให้วุฒิสภาให้ความเห็นชอบตามมาตรา สองร้อยสี่ ถึง สองร้อยหก สำหรับศาลอื่นๆในระบบกฎหมายไทยนั้น ผู้พิพากษาศาลฎีกา ซึ่งเป็นศาลสูงสุดในฝ่ายศาลยุติธรรมนั้น จะมาจากการเสนอชื่อโดยคณะกรรมการศาลยุติธรรม เพื่อพระมหากษัตริย์ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้ง โดยในทางประเพณีแล้ว ผู้ที่จะได้เป็นประธานศาลฎีกานั้น มาจากผู้พิพากษาศาลฎีกาที่มีอาวุโสสูงสุด โดยอาวุโสนี้จะนับจากว่า ใครได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเข้ามาก่อน หรือถ้าแต่งตั้งมาพร้อมกัน ซึ่งหมายถึงว่าเป็นผู้พิพากษารุ่นเดียวกัน ก็จะพิจารณาลำดับคะแนนสอบว่าใครได้ลำดับสูงกว่า โดยอาวุโสที่มาจากปีที่สอบได้และลำดับที่นี้จะถูกกำหนดไว้แต่แรกที่ได้เป็นผู้พิพากษาแล้ว และถ้าไม่มีเหตุแทรกแซงพิเศษอันไม่อาจก้าวล่วงได้จริงๆ ลำดับอาวุโสนี้จะตายตัว ไม่สามารถเลื่อนหรือแซงกันได้ และในการเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญทุกตำแหน่งก็จะไปตามลำดับอาวุโสที่ว่านี้ ระบบนี้มีข้อดีที่เถียงได้ยากคือ สามารถที่จะตัดปัญหาเรื่องการใช้วิจารณญาณของผู้บังคับบัญชาหรือผู้พิพากษาระดับสูงกว่า ว่าจะเลือกใครให้ดำรงตำแหน่งไหน ซึ่งในระบบราชการปกตินั้นเป็นจุดที่เป็นช่องว่างที่สุดที่ทำให้มีการวิ่งเต้นแทรกแซงได้ ส่วนการแต่งตั้งตุลาการในศาลปกครองสูงสุดนั้น จะมีที่มาจากคณะกรรมการตุลาการศาลปกครอง จากคัดเลือกบุคคลที่เป็นตุลาการศาลปกครองชั้นต้น ระดับหัวหน้าคณะ ร่วมกับบุคคลภายนอกที่มีความรู้ความสามารถระดับสูง ทั้งในทางวิชาการและการบริหารราชการแผ่นดิน และนำรายชื่อให้วุฒิสภาให้ความเห็นชอบ รวมถึงกรณีของการคัดเลือกและเสนอชื่อประธานศาลปกครองสูงสุดด้วย แต่เรื่องนี้อาจจะแตกต่างไปจากกรณีของศาลรัฐธรรมนูญอยู่ กล่าวคือไม่มีรัฐธรรมนูญมาตราใดที่กำหนดให้ตุลาการศาลปกครองนั้นต้องผ่านความเห็นชอบของวุฒิสภา อย่างไรก็ตามที่เป็นเช่นนั้น เพราะมาตรา สิบห้า และมาตรา สิบห้าทับหนึ่ง ของพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่ร่างมาตั้งแต่สมัยรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่สวมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ประเด็นที่อยากจะกล่าวถึงสำหรับเรื่องนี้ คือในช่วงวิกฤตการเมืองในสมัยท้ายรัฐบาลสืบทอดอำนาจของประยุทธ์จันทร์โอชา หนึ่งในประเด็นการเรียกร้องของประชาชนส่วนหนึ่ง คือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ที่ในตอนนั้นผู้คนมองว่าคำพิพากษา คำสั่ง หรือการใช้อำนาจขององค์กรตุลาการในหลายเรื่องนั้น ไม่ชอบด้วยเหตุผล ไม่เป็นไปตามกฎหมาย ไม่เป็นคุณต่อสิทธิหรือเสรีภาพของประชาชน พลเมือง และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีการตั้งคำถามว่าในบางกรณีอำนาจตุลาการก้าวล่วงเข้ามาในแดนอำนาจการตัดสินใจของประชาชน ในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยเกินไปหรือไม่ ในที่สุดก็มีข้อเรียกร้องเกี่ยวกับการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม โดยเรื่องหนึ่งคือ ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาหรือตุลาการนั้นต้องยึดโยงกับประชาชน เช่น อาจจะต้องให้สภาที่มีที่มาจากประชาชนให้ความเห็นชอบ ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาหรือตุลาการระดับสูงด้วย โดยไม่มีข้อยกเว้น เรื่องการที่ผู้เข้ามาใช้อำนาจตุลาการนั้นต้องยึดโยงกับประชาชนนั้น เป็นหลักการที่สวยหรูดูดี และเถียงด้วยยาก เพราะมันฟังดูควรจะเป็นเช่นนั้น รวมถึงในหลายประเทศในโลก การได้มาซึ่งผู้พิพากษาระดับสูงสุด ก็ต้องให้องค์อำนาจที่มีที่มาจากประชาชนเป็นคนเลือก ดังที่ได้ยกตัวอย่างไปข้างต้น หากแต่ระบบดังกล่าวก็ใช่ว่าจะไม่มีปัญหา เพราะในเมื่อการเมืองนั้นคือเรื่องของความคิด ความชอบ ความเชื่อ เช่นนี้ถ้าผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งตุลาการได้ ต้องยึดโยงกับสถาบันการเมือง ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ที่มีที่มาจากความคิด ความชอบ และความเชื่อของสังคม ในห้วงวาระขององค์กร หรือสถาบันการเมือง ในขณะที่เลือกหรือให้ความเห็นชอบผู้ที่จะดำรงตำแหน่งผู้พิพากษา หรือตุลาการก็ได้เช่นกัน การแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลฎีกาแห่งสหรัฐอเมริกา เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของเรื่องนี้ นั่นเพราะประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจะผลัดกันมาจากผู้ที่มีความคิดอนุรักษ์นิยม หรือเสรีนิยม เช่นนี้ในการแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลฎีกาดังกล่าว ก็จะสะท้อนถึงแนวคิดอนุรักษ์นิยม หรือเสรีนิยมนั้นด้วยเช่นกัน และบางครั้งหากผู้พิพากษาในศาลฎีกา มีผู้ที่มีความคิดไปในทางซ้าย หรือขวาตามแต่การเลือกมาของประธานาธิบดี แล้วหนักไปข้างหนึ่งข้างใด ก็ย่อมส่งผลต่อระบบกฎหมาย และการบังคับใช้กฎหมายของประเทศได้โดยรวม การแสดงอำนาจของสวสีเดียวกันนี้ อาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ต้องทบทวนว่า การที่ผู้พิพากษาหรือตุลาการจะต้องยึดโยงกับประชาชนนั้น แม้ว่าจะเป็นหลักการที่ดูดีเถียงยาก ทั้งฟังดูน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่มันก็ต้องเผื่อใจไว้ในกรณีที่ว่า หากองค์อำนาจแห่งประชาชนที่ผู้พิพากษาหรือตุลาการนั้นต้องเข้าไปยึดโยง หากไม่ใช่พวกเดียวกับเรา แล้วเราจะยังยอมรับถึงผลลัพธ์ตามความเป็นจริงของหลักการอันดีงามนั้นอยู่หรือไม่
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ